ลานมันเขาเจ้าตั้งอยู่ ทั้งหมู่บ้านบ่าวลิดเนาะพี่น้องเอ้ย นี่ลานมันฮอดแล้วเนาะ มันเอ้ยซื้อโลเท่าใดเอ้ย โลเท่าใดเอ้ย เขาสอบเอื้อนบ่ ฉันเอาบ่พอสอบเอาอีกประมาณ8สอบค่ะ ราคา 2,000 กีบพี่น้อง
ซื้อของได้ไหมบ่
แม่นแล้วแม่นแล้ว
ไม่ดี
โดยสวัสดีบ่าวเวียดเด้อ
มีมันมาขายอยู่หลานคอยเด้อ
มีมันมาขายน้ำเพิ่นเนาะ บ่าวเวียด
บ้านฉันจะ tôi nữa.
บ่าวลิดเด็กดอย เนาะพี่น้อง ได้เท่าใดดิ400,000เท่าใด
400,000
เงินเนาะขายมันต้น ได้400,000กราบทักทายสบายดีและก็สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC บอลิดมุทุกท่านนะพี่น้องที่เข้ามาติดตามและรับชมเนาะ ตอนนี้บอลิดอยู่ที่หมู่บ้านพี่น้องบ้านบอลิดเนาะคิดว่าสิไปขายมันนะพี่น้องว่าเขาซื้อกันในราคาเท่าใดเนาะบอลิดจะมาอัปเดตราคามันอยู่ชนบทลาวเนาะอยู่ทางบ้านบอลิดเด็กดอยนะพี่น้องให้ FC ทุกท่านได้เห็นได้ชมเนาะคือตอนนี้เฮากำลัง ยัดใส่กระสอบเนาะเห็นไหมพี่น้องมันนี่บ่หลายดอก ประมาณ4กระสอบนี่นะพี่น้องเนาะเราจะมาอัปเดตให้ FC ได้เห็นนะว่าเขาซื้อโลกันโลในราคาเท่าใดเนาะไปเบิ่งไปชมพี่น้องตอนนี้เรากำลังยัด เบิ่งว่า โอเคพี่น้องคือตอนนี้บอลิสจะไป เอากระสอบนำเขาเจ้าก็นอนเลยกระทามเขาเจ้าว่าเขาซื้อโลเท่าใดพี่น้อง พร้อมไปเอาเสือกนะ อันนี้คือกระสอบบ่พอนะพี่น้อง ไปเนาะไปอยู่ลานมันเลย ว่าเขาซื้อกันในราคาเท่าใดเนาะไปพี่น้อง ไปติดตามเลยครับชมเนาะลานเขาเจ้านี่ใกล้ๆบ้านนี่แหละพี่น้องเนาะ ใกล้ๆบ้านรอบในคอน้ำเข่าเนาะ เพราะว่าเฮาบ่มีเด้ พี่จีจะกวัก เขารู้ละไง ไปพี่น้อง เดินทางไปหาเขาก่อนเนาะ <coughs> มีลานมันได้พี่น้องแถวบ้านบ่าวลิดเนาะ คือลมแห้งหลายพี่น้องบ่ค่อยแจ้งนะ อันนี้เส้นทางเนาะ ลานมันเขาเจ้าตั้งอยู่ ทั้งหมู่บ้านบ่าวลิดเนาะพี่น้องเอ้ย ชาวบ้านบ่ค่อยอยู่บ้านเนาะมื้อนี้เงียบเชียบหลายพี่น้องเอ้ย อันนี้เส้นทางนะ ขึ้นทางนี้เลย ไปพุ่นพี่น้อง ฮอดลานมันพุ่นเลยเนาะ ฮอดลานมันพุ่นเลย อันนี้ใกล้จะฮอดลานมันแล้วได้พี่น้อง นี่ลานมันฮอดแล้วเนาะ นี่ลานมันพี่น้องเจ้าซื้อเนาะ เอากระสอบมันเอ้ยซื้อโลเท่าใดเอ้ย โลเท่าใดเอ้ย กระสอบเอื้อนบ่ ฉันเอาบ่พอสอบเอาอีกประมาณ8สอบค่ะ ราคา 2,000 กีบพี่น้อง นะ เอามีเสือกบ่เอ่ย เอาเสือกกี้เนี่ยลืมเอา
เอาตอนนั้นหลายน่ะนับเอา8 สอบเท่าเช้า
เอาเสือก โอเค 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เอา10เด้อยานบ่พอจะนอนยากอีก10 สอบ
มันไม่สั่นเนาะ
เอามานี่จะน้อยเอามาดู
เออมันยัดมันสั่นเด้
สั้นสิต่อเอา นี่พี่น้องลานมันเนาะเห็นบ่ เขาซื้อราคา 2,000 กีบพี่น้องเอ้ย ถามไปแล้วเนาะราคา 2,000 กีบใครจะซื้อนะ ไปกลับบ้านโต ไปเจียมันโตพี่น้องเอ้ย ถามเลยเนาะพี่น้องเขาซื้อโล 2,000 กีบเนาะเอากระสอบเขานะพี่น้อง เมื่อกี้เนาะไปถามอยู่ลานมันนะพี่น้องอยู่ลานเนาะนี่ กำลังเจียยัดใส่ซองมันตัวนี้ตัวเฮาลกหลังบ้านเนาะอยู่พุ่นนะพี่น้องเฮาลกเนาะสวนอยู่ อาจจะได้ประมาณ 6 สอบ 6 สอบนี่แหละพี่น้องเนาะ 6 หา 7 สอบนี่แหละ พื้น2สอบเนาะน้องชายเพิ่นใส่ อีก2สอบเลย มาอัปเดตให้ FC ได้เห็นเนาะ ไปขายนี่คนเอากับมอเตอร์ไซค์นี่แหละพี่น้องมอเตอร์ไซค์นี่เนาะ โอ้สบายดีเด้อยามเที่ยงเนาะคือตอนนี้ก็1 โมงแล้วได้พี่น้องเอ้ยหนาวหลายเนาะบรรยากาศอยู่บ้านบ่าวลิดนะ มาบ่าวลิดสิเฮ็ดสวยเนาะ500 บาทนะพี่น้องเงินไทยเนาะ จักสิได้หรือบ่ กำลังตักเนาะพี่น้องยัดใส่กระสอบ ให้เต็มกระสอบเนาะ นี่ เต็มแล้ว5 สอบแล้วพี่น้อง5 สอบนี้ คันคือปีกายนี่5 สอบนี่ได้500,000 กีบพี่น้องเงินลาวเนาะ แต่เดี๋ยวนี้นี่5 สอบนี่บ่ลิดว่าบ่ได้ดอก500,000นะพี่น้องเอ้ย ลมแห้งขนาดมื้อนี้นะ น้องเอ้ย เห็นไหม แต่ไม่กี่วะ
บัตรเด้บัตร
บัตรก็ตามตืมบัตร50เนาะ เตลตะวังเยอะตะวัง
เตลเลยที่นี้ก็ได้ อีกคนต้องสบายโลสบายโล ก็นะสบาย
สอบอ่อน
โลตาบัง
โล2,000
ใส่เติมมา
นี่พี่น้องเนาะถอกไรแล้วนะยัดใส่กระสอบนะ จักสอบอะไรได้ดิ เบิ่ง8 สอบพี่น้องทั้งหมด8 สอบเนาะ
น่าใต้ลูกน่าต่อ
<laughs> ยังไงนะติม ที่เห็นหน้าแบบนั้น
ต่อติ
เจ๊ยังหนุนต่อ
ต่อ ไม่ใช่
เดี๋ยวสาวติมตะวันเพิ่น
เอว
ก็หอย เย่งเน็ตมาเลย โคลพารอเลย สุดท้ายแล้วพี่น้องยำคนเนาะ6 สอบป้ายได้บ่6 สอบป้าย7 สอบป้ายนะพี่น้อง7 สอบป้าย โอเคพี่น้องบาลิเกียมคน ไปอยู่ลานมันเขาเจ้าเนาะ คนแล้วซองแถวเลยพี่น้องเอ้ยเนาะยังอีกแถวสุดท้ายดิน้องสายมาสวย ไป พี่น้องเนาะไปเบิ่งกันอยู่ลานคุณเลยเนาะว่า เขาสิซื้อของเฮาในราคาเท่าใดพี่น้องเอ้ยไปเนาะ <coughs> นี่น้องชายมาช่วยอีแล้วพี่น้องหอมนี่เนาะ บริคน3แถวเลยหอมนี่เนาะ เพราะมันมี8 สอบดิพี่น้องเลย บริจะอัปเดตให้ FC ได้เห็นได้ ว่าเขาซื้อกันในราคาเท่าไหร่เนาะ โอ้พี่น้องเอ้ย เส้นทางนี้ เส้นทางแดงแบบนี้เลยเนาะพี่น้อง มีแต่ขี้ง่ายนะ โอ้มาสบานเนาะ บ่มีรถอีแต้นนะพี่น้องบ่มีรถใหญ่เนาะไปกับรถ ตาติกาเอา ฮอดแล้ว
ดีแล้ว โอ้ยเฮ็ดยัง
ยูทูบเบอร์
ฮะเฮ็ดยูทูบเบอร์บ่
YouTube แม่นแล้ว นี่พี่น้องฮอดลานมันเลย
เฮ็ดยูทูบเบอร์ได้เงินบ่ ไปดีทุกคน
เด้ยสบายดีเนาะบ่าวเวียดเด้อพี่น้อง
วันนี้ละเรามาขายมันต้นเนี่ย่
ภาษาเวียด มันต้นนี ภาษาเวียดเขาเอิ้นว่าอีหยังนี่อ้าย
มาตามเอื่อยนี่
ฮะ
มาเฮ็ดวิดีโอเอื่อย
เป็นวิดีโอเอ้ยเนาะ มัน
Sư may nè,
ฮะ
sư mayบ่
อีหยังซื้อใหม่
Sư không đi mayบ่
แม่นแล้วแม่นแล้ว
Ừ.
มันต้นนี่ภาษาเวียดเอิ้นว่าอีหยังอ้าย
Săn
ฮะ
săn săn săn.
สั้นเนาะ มาพี่น้องมาติดเนาะ มัน
เลยสบายดี
โดยสวัสดีบ่าวเวียดเด้อ
มีมันมาขายอยู่หลานคอยเด้อ
ไอมีมันมาขายน้ำเพิ่นเนาะ บ่าวเวียด
Bạn sẵn cho tôi nữa.
มันสั้นภาษาเวียดละเอิ้นว่ามันสั้นเนาะ มาตั้งกล้องก่อน
Mà săn khổ đừng có săn tưới.
หนาวบ่อายอยู่บ้านน้องหนาวบ่
Ê.
หนาวบ่อยู่บ้านน้องน่ะ บ่หนาว มันติด
Có xong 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 xong
รายโลลิตฮะ
Đại ở.
โอ้ยเกิดจึงได้หรอ แห้งแล้วแห้งแล้ว 56
Bao làm đi có cái bình vàng để đi tới.
56 แม่นแม่น
Hưng hưng hưng.
บ่เห็นเลย น่าก็ชื่อลูกเตียเลยเลย นี่
Ơi cha,
ปะ
bạn sẵn rồi con gạ cái máy đấy này. เดือนนึงได้เท่าไรนะให้ยูทูบเบอร์เดือนนึงได้เท่าไร
จองเนื้อเตี้ย ติดเอาพี่น้อง สิ่งใหญ่ก็มีเนาะบ่ติดแต่สิ่งใหญ่เนาะ หนาวบ่บ่าวหยัดอยู่บ้านน้องนะ
nào chỗ này luôn nè.
มันดิบบ่ซื้อบ่ มันดิบ
นี่ซื้อตัดเลย
ตอนนี้บ่ซื้อเลยนะมันดิบบ่
ตอนนี้มาซื้อมาดิบ
โอ้ ซื้อแต่มันแห้งพี่น้องเนาะตอนนี้นะ ได้61โล หนาวแห้งเนาะอยู่บ้านบริตนะ ใส่ ซื้อที่ไหนพี่น้องอันนี้ ร้านมันนะอยู่ เมืองซันไซแขวงอัตตปือพี่น้องเนาะ
มาเฮ็ดวิดีโอเอ้ย
บ้านแม่ทวอน
นะ
หน้าบ่หน้าบ่
ทำของนา
โอ้เดี๋ยวก่อนหน่อย
5 บาทครับ
58
ครับ
หมดเบิ่งเตี่ย เท่าไหร่ทั้งหมดเท่าไหร่
นั่นหรอ
หนาวขนาด โล218โลพี่น้อง 2,000 400,000 ปลายเนาะ
436,000
โอ้
436,000.
พี่น้องเอ้ย218กิโลเนาะ ได้ประมาณ
เอา 3 3 bao.
ยังได้กระสอบเผาเลย
กระสอบอาบัตตอนนั้นแห้งแหละไปขายน้ำเอื้อย
บ้านสาวอ่ะ
436 á.
จักคนนี่มาอยู่นี่นะ
Hả?
จักคนมาอยู่นี่นะ
นี่3-4 คน
3-4 คนเนาะ มีรถใหญ่เขาขายหรือบ่อยู่นี่นะแบบเขาขายเป็นกับรถซิ่งอีหยังนะ
ซิ่งเฮ็ดแล้วlàติดรถใหญ่เลย
โลใหญ่นี่ได้หรือบ่
Hả?
โลใหญ่นี่ได้หรือบ่
เนี่ย
โอ้
ปืนอะไรมีปืนระดับ
โอ้กำลังแปลงเนาะ เราถ้าเอาเงินนำเอื้อยใหญ่เพิ่นพี่น้องเนาะ400,000 ปลาย218กิโล เขาซื้อมันอยู่นี่บาลิดเด็กดอย ซื้อ YouTube บาลิดเด็กดอย
Vào nhắn.
ซื้อ YouTube บาลิดเด็กดอยติดตามเลยเด้อ
Bên ngân này.
มีบ่ มีภาษาไทย
Cóมี
มีบ่ ไอโฟนยังนี่
iPhone 12.
ไม่นะ บ่ดังปานใดนะ
ใช่ โอเคโอเค Làm vâng.
Thank you. นี่ใหญ่ใจดีเพิ่นจ่ายเงินแล้วเนาะพี่น้อง ได้เท่าใดดิ400,000เท่าใด
436,000
โอ้ อันนี้หัวหน้าเนาะ
เออหัวหน้าใหญ่แล้ว
โอ้หัวหน้าใหญ่
36,000
ขอบใจเด้อนี่พี่น้อง เงินเนาะขายมันต้น ได้400,000กีบเงินไทยเท่าใดดิเงินเวียดเท่าใดถือเงินเวียดนะเงินโด
400,000
400,000คือกันบ่
เออนี่ là 300,000 em không?
โอ้
400 mấy mà.
400,000
Một năm mấy là 500,000.
500,000 ปลายเนาะ
500,000 ไป
โอ้ มาก่อนเด้อ
โอเคโอเค
นี่พระเจ้ากำลังแปลงสิ่งนะพี่น้อง โอ้ ดังนวงแล้วเนาะเขาตากมันแห้งนะ มันดิบอยู่นี่นะเขาซื้อเนาะเขาไปตากของพระเจ้าพี่น้อง เขาซื้อนะ
เอามาเด้อ
แม่นๆโอเคเดี๋ยวสิเอามาให้ถ้ามัน พี่น้องเอ้ย ตากมันจังซี่แล้วเนาะ เมื่อแล้วเนาะ นี่แหละลานมันเนาะอยู่บ้านไม้ทวร เมืองสานไส้แขวงอัตตปือนะพี่น้องเอ้ย เป็นเขต ชนบท